ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอน หาตังค์ ห้าสิบ เอ็ม ด้วยแอป gg นะครับ เริ่มแรกครับ กดที่ Start ครับ Level กดที่ด่านแรกครับ อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ กดเปิดแอป gg มาเลยครับ เลือกตัวนี้นะครับ ซ้ายบนสุดเลือกเกม car parkig ครับ กดสามขีดบนครับ เลือกหน่วยความจำ เป็นตัวนี้นะครับ ตัว A กดบันทึกครับ กดรูปแป้นขยายครับ กดค้นหานะครับ ค้นหา หกสิบ ครับ ประเภทครับ เป็นตัวนี้นะครับ กดการค้นหาใหม่ครับ ก็นี่นะครับ กดเข้าไปใหม่ครับ ถ้าเรากดมาแล้วมันจะเด้งหน้านี้มาให้นะครับ กดยกเลิก กดที่ตัวดินสอแก้ไขนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขเก้าเจ็ดตัวนะครับ กดใช่ครับ แล้วเราก็กดตัว Order Level นะครับ ตัวกลาง กดมาที่ด่านที่สามครับ แบบนี้คือมันไม่ติดนะครับ ต้องทำใหม่ มากดทำแบบเมื่อกี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ถ้าเกิดทำติดจะเป็นยังไงกดค้นหาใหม่ครับ กดแก้ไขครับ กดใช่ครับ Order Level ครับ กดตามที่สาม นี่นะครับ ถ้าเกิดเราทำติดนะครับ มันจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ ก็เรากดสีเขียวไปเล่นเลยนะครับ Access Challenge นะครับ เราก็ทำตาม ด่านให้ผ่านนะครับ นี่ครับ เห็นจำนวนเงินไหมครับ กดเมนูครับ นี่นะครับ เงินก็สามารถ ซื้อรถได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น gg แท้นะครับ ไม่เด้งโปรนะครับ ดูจำนวนคนนะครับ ก็ อยากให้สอนทำอะไรบอกได้นะครับ เม้นไว้ใต้คลิปเลย สำหรับ ผู้มาใหม่นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ